ไม่รู้เลย คู่รักป้ายแดงเปิดตัวไปหมาดๆแท้จริงซุ่มคบมา 1 ปีแล้ว เพิ่งมีข่าวว่าเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการไปหมาดๆเมื่อช่วงสิ้นปี 2023 ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักป้ายแดงพระเอกช่อง 7 แชปวรากร และนางร้ายสาวไอซ์อธิชนันแม้ว่าฝ่ายชายจะอายุน้อยกว่า แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคปัญหาใดๆคบกันมาก็ไม่มีงองแง ล่าสุดไอซ์อธิชนันได้อวดภาพสุดหวานดินเนอร์มื้อค่ำสุดฟิน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อฉลองรักครบรอบ1 ปี พร้อมข้อความสุดหวานว่า กลับมาที่เดิมกับคนเดิม เพิ่มเติมคือ 1 ปีแล้ว #over25jan #iChap ด้านหนุ่มแชปก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่า 1 ปีเหมือน 10 ปี ยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะ